สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการคนคุยข่าวกับดิฉันหทัยการนาดีค่ะสำหรับคนคุยข่าวในวันนี้นะคะ มีหลากหลายประเด็นนะคะที่น่าสนใจค่ะ โดยประเด็นแรกนะคะ เราจะมาดูกันค่ะสำหรับเรื่องของนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะ ได้มีการยกหูโทรศัพท์คุยตรงนะคะ กับมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศส ย้ำในเรื่องของการแก้ไขปัญหากัมพูชาหลักสันติวิธีนะคะ แล้วก็ในหัวข้อที่พูดคุยนะคะ ก็มีการเชื้อเชิญนะคะสำหรับการที่จะไปฝรั่งเศส แล้วก็เชิญนายมาครงมาที่ประเทศไทยด้วยค่ะสำหรับประเด็นนี้นะคะ เป็นเรื่องของการพูดคุยกระชับความสัมพันธ์ ทวิภาคีไทยฝรั่งเศส โดยการยกหูโทรศัพท์นะคะโทรคุยตรงกับนายมาครงค่ะ ประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะคะ ข้อมูลในการพูดคุยนะคะมีหลายเรื่องเลยนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเน้นเรื่องของการร่วมมือในทุกมิติค่ะ โดยเฉพาะในด้านของเทคโนโลยีในโลกปัจจุบัน เทคโนโลยีอวกาศค่ะ เรื่องของความร่วมมือทางด้านความมั่นคงกลาโหมนะคะ แล้วก็เรื่องของพลังงานสะอาดที่ตอนนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆสำหรับโลกของเราค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของการยกระดับความสัมพันธ์นะคะ ก็คือหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์คำคำนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นคำที่คนไทยต่อไปอาจจะได้ยินเพิ่มมากขึ้น หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เนี่ยนะคะก็คือบทบาทที่สำคัญของไทยในสมาคมอาเซียน ในเรื่องของการสร้างคุณค่าในการส่งเสริมนะคะไม่ว่าจะเป็นการค้าเสรีนะคะแล้วก็การเคารพกติกาสากลนะคะต่อมาค่ะคุณผู้ชมอ่าอันนี้นะคะบทบาทของไทยในภูมิภาคมีอะไรบ้าง อันนี้ถือว่าเป็นการเน้นบทบาทเชิงรุกนะคะของประเทศไทยเลยค่ะในการผลักดันบทบาทแกนกลางของอาเซียนคำคำนี้นะคะเพื่อที่จะสนับสนุนนะคะความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการหลอกลวงทางออนไลน์นะคะอันนี้เป็นการที่ส่งผลกระทบข้ามแดนนะคะก็คือเกิดผลเสียไม่ว่าจะทั้งฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะอาชญากรรมข้ามชาตินะคะแล้วก็นะคะเรื่องนี้นะคะประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ การโทรหานะคะระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรกับนายมาครงค่ะนางสาวแพทองธารบอกว่าก็ย้ำในเรื่องของความตั้งใจนะคะที่จะดำเนินการเจรจากับทางฝั่งกัมพูชาค่ะอย่างการพูดคุยเนี่ยก็จะผ่านทวิภาคีก็คือผ่านทางสันติวิธีเพื่อที่จะเกิดปัญหาการแก้ปัญหาทางออกทางชายแดนอย่างสันตินะคะเน้นในเรื่องของการเจรจาแก้ไข คราวนี้ค่ะ อ่าประเด็นนี้นะคะการสนับสนุนจากทางฝรั่งเศสนะคะนางสาวแพทองธารก็แสดงความขอบคุณทางรัฐบาลฝรั่งเศสด้วยนะคะสำหรับที่ได้รับเอ่อให้ ได้ให้การสนับสนุนประเทศไทยนะคะเสมอมาโดยเฉพาะในเรื่องของกระบวนการเจรจานี่ค่ะข้อตกลงการค้าเสรีไทยสหภาพยุโรปหรือที่รู้จักกันก็คือ เอฟ ที เอ แล้วก็การสมัครเข้าเป็นสมาชิกขององค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ โอ อี ซี ดี นะคะของไทยซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองประเทศทั้งไทยแล้วก็ฝรั่งเศสในระยะยาวนะคะ ทั้งสองท่านนะคะก็มีการพูดคุยนะคะการแลกเปลี่ยนคำเชื้อเชิญอย่างเป็นทางการนะคะโดยทางไทยเองเนี่ยก็ได้เชิญประธานาธิบดีมาครงนะคะมาเยือนไทยด้วยนะคะแล้วก็ทางผู้นำฝรั่งเศสเองก็ได้มีการเชิญนะคะนางสาวแพทองธารนะคะเยือนฝรั่งเศสในโอกาสที่เหมาะสมเช่นเดียวกันค่ะ อ่าต่อมาค่ะคุณผู้ชมคะมาดูอ่านี่มหาวิทยาลัยไทยห้าแห่งนะคะใช้คำว่าสุดยอดถามว่าสุดยอดอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะมีผลโพลออกมาค่ะมหาวิทยาลัยไทยห้าแห่งด้วยกันเนี่ยนะคะติดท็อปหนึ่งร้อยโลกนะคะในหนึ่งในโลกเราเนี่ยมหาวิทยาลัยเยอะมากๆเลยนะคะของไทยห้าแห่งเนี่ยติดท็อปร้อยนะคะเขามีการเอ่อ เปิดโพลออกมาจากของ ที เอช อี Impact Ranking ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ที เอช อี Impact Ranking นะคะมีการจัดอันดับนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยโลก ซึ่ง ที เอช อี เนี่ยก็คือ Times Higher Education เป็นหน่วยงานด้านการจัดอันดับของสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำของโลกเลยค่ะเขามีวัตถุประสงค์นะคะในเรื่องของเป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะอาจจะเคยได้ยินกันนะคะ เอส ดี จี นะคะอันนี้เป็นแนวทางของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาตินะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็ พอติดท็อปร้อยขึ้นมาทางรัฐบาลเองนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งห้ามหาวิทยาลัยด้วยซึ่งจริงๆอะค่ะปีนี้มีสถาบันอุดมศึกษาทั่วโลกเลยค่ะที่เข้าร่วมสำหรับการจัดอันดับนะคะทั้งหมดที่เข้าร่วมเนี่ยกว่า สองพัน แห่งนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศที่ส่งเข้าไปนะคะจากเขตเศรษฐกิจทั่วโลกแล้วก็จากทั่วโลกเลยค่ะห้าสถาบันของไทยที่เข้าติดท็อปหนึ่งร้อยด้วยนะคะอันนี้เป็นคะแนนที่เป็นคะแนนรวมนะคะก็จะมีอันดับนะคะ สี่สิบสี่ หกสิบสี่ แล้วก็ เก้าสิบ สาม อันดับที่ สี่สิบสี่ นะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สองที่นี้อยู่อันดับ สี่สิบสี่ เท่ากันนะคะ อันดับที่ หกสิบสี่ ค่ะ มหาวิทยาลัยมหิดล และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ส่วนอันดับที่ เก้าสิบสาม นะคะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ซึ่งความสำเร็จของสถาบันอุดมศึกษาของไทยในเวทีโลกครั้งนี้ค่ะ แสดงถึงบทบาทนะคะ ศักยภาพของสถาบันอุดมศึกษาของไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง คณะครูนะคะ ครูบาอาจารย์ บุคลากรผู้บริหาร และที่สำคัญนะคะ range อันนี้ก็คือนักศึกษาค่ะ คะแนนมาจากพวกเขาเหล่านี้ทั้งนั้นเลยนะคะ เขามาร่วมกันขับเคลื่อนเป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือว่า เอส ดี จี เนี่ยแหละค่ะ ขององค์การสหประชาชาติ ให้กลายเป็นที่ยอมรับในสากลนะคะ สำหรับ ห้า มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ ของประเทศไทย ซึ่งบทบาทตรงนี้จะสะท้อนในเรื่องของการพัฒนาทางการศึกษาของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเอง เรื่องของงานวิจัยนะคะ เรื่องของงานวิชาการนะคะ เรื่องของการจัดการมหาวิทยาลัยต่างๆ ระบบบริหารนะคะ ที่เขาจัดการได้ดีและเน้นในเรื่องของการคำนึงถึงผลกระทบทางสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมอันนี้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลเลยนะคะ ที่ส่งเสริมบทบาทของอุดมศึกษาของไทย ในฐานะกลไกที่สำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาของประเทศนะคะ แบบยั่งยืนแล้วก็แข่งขันในเวทีโลก ซึ่งทางรัฐบาลไทยเองก็สนับสนุนศักยภาพต่างๆของมหาวิทยาลัยในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นผลกระทบเชิงบวกในสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็ประเทศชาติในทุกมิติเลย นี่นะคะ รายชื่อ ห้า มหาวิทยาลัยค่ะ ต่อมาอ่า เมื่อกี้พูดถึง การพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือว่า เอส ดี จี นะคะ ซึ่งก็มีหลายข้อมาก ในเรื่องของการจัดอันดับว่ามหาลัยได้รับรางวัลเนี่ยนะคะ เขาก็มีหลากหลายด้าน มีหลายหัวข้อ มี มีหลากหลายสาขานะคะ ซึ่งมาดูแต่ละเรื่องกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ ห้า มหาลัยที่เพิ่งได้พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ มีอีกหลายมหาวิทยาลัยเลยในประเทศไทยนะคะ ที่ได้การจัดอันดับแล้วก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ มหาวิทยาลัยที่โดดเด่นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันดับแรกนะคะ เอส ดี จี ที่ เอส ดี จี แรกนะคะ ในเรื่องของการขจัดความยากจน เรื่องนี้ค่ะ เป็นการขจัดความยากจนในทุกรูปแบบในพื้นที่ในทุกพื้นที่เลยก็คือ จุดที่ติดก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะเป็นอันดับที่ สามสิบสอง ของโลกอันนี้ก็ติดด้วยนะคะ เอส ดี จี ที่สอง เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงเมื่อสักครู่ที่พูดไปห้ามหาลัยเนี่ยจะเป็นคะแนนรวมแต่พอมาแยกเป็นแต่ละข้อเนี่ยของไทยเราก็ติดในหลากหลายในหลากหลายหัวข้อนะคะอ่ะม.สงขลานครินทร์เรื่องของการขจัดความยากจนได้อันดับที่ สามสิบสอง ของโลกนะคะ เอส ดี จี ที่สองค่ะในเรื่องของการยุติความหิวโหยบรรลุความมั่นคงทางอาหารยกระดับโภชนาการแล้วก็การส่งเสริมเกษตรกรรมที่ยั่งยืนนะคะแน่นอนค่ะก็คือสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือว่า เอ ไอ ที อันนี้ติดอันดับที่ สิบแปด ของโลกนะคะ เอส ดี จี สาม ค่ะเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องของการสร้างหลักประกันว่าคนจะมีชีวิตนะคะจะต้องมีสุขภาพที่ดีนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีมหาวิทยาลัยที่ส่งเสริมในเรื่องของความเป็นอยู่สุขภาพดีชีวิตที่ดีในทุกช่วงวัยสำหรับทุกคนและทุกบุคลากรที่อยู่นะคะแน่นอนค่ะมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะติดอันดับที่สามของโลกเลยนะคะ เอส ดี จี สี่ ค่ะเรื่องของการศึกษานะคะการสร้างหลักประกันว่าทุกคนจะต้องมีการศึกษาอย่างมีคุณภาพครอบคลุมแล้วก็ต้องเท่าเทียมด้วยนะคะรวมถึงการเปิดโอกาสกว้างเลยค่ะสนับสนุนในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตอันนี้นะคะจะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะซึ่งก็ติดอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลกค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เอส ดี จี ห้า ความเท่าเทียมระหว่างเพศ แล้วก็การเสริมอำนาจให้กับผู้หญิงค่ะสตรีและเด็กหญิงนะคะมหาวิทยาลัยที่ได้รับการโหวตแล้วก็ติดนะคะนี่ค่ะอันดับที่หนึ่งของโลกเลยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ เอส ดี จี ต่อมานะคะ เอส ดี จี ที่หกนะคะเรื่องของความสะอาดของน้ำเป็นการสร้างหลักประกันว่า ได้มีการจัดนะคะให้มีน้ำแล้วก็มีสุขอนามัยสำหรับทุกๆคนมีการบริหารจัดการที่ยั่งยืนนะคะเรื่องนี้นะคะน้ำสะอาดนะคะอนามัยดียกให้เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะเป็นอันดับที่ สี่สิบสี่ ของโลกยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมต่อมาค่ะ เอส ดี จี เจ็ด ค่ะอันนี้ก็เป็นหลักประกันในเรื่องของพลังงานสะอาดนะคะเป็นหลักประกันให้ทุกคนสามารถเข้าถึงพลังงานสมัยใหม่ที่ยั่งยืนในราคาที่ย่อมเยานะคะก็เป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะลำดับนี้ไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะ น่ะเป็นยังไงบ้างคะผลของการจัดอันดับครั้งนี้ต้องบอกว่าสร้างความภาคภูมิใจร่วมกันทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับมหาวิทยาลัยอื่นๆอีกนะคะในเรื่องของการพัฒนาการก้าวสู่ความเป็นเลิศแล้วก็การก้าวสู่ความยั่งยืนในอนาคตด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาช่วงต่อไปของคนคุยข่าวค่ะ
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ
ฮะ
ไปด้วยทางรัฐ
ทางรัฐ
ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
เด็กๆไปผจญภัยและเมื่อถึงเวลา
เวลาแล้วเหรอครับ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่พึงพอใจ พกรอยยิ้มแพ็คความใส่ใจเที่ยวแบบดูแลกันต่อไปให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
ประเทศไทยจะเห็นอะไรในอนาคตกับกลุ่มของอาเซียนเองนะคะ
การท่องเที่ยวอาเซียนนะคะเราก็มีการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นอาเซียน Tourism Hub นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะสามารถเดินทางเข้ามาประเทศไทยค่อนข้างง่ายไม่ว่าจะทางบกทางอากาศทางเรือหรือทางรางส่งเสริมให้มีการเดินทางเข้ามาเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในแหล่งท่องเที่ยวที่พักร้านอาหารสถานประกอบการต่างๆกิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ให้ความสนใจเดินทางเข้ามาประเทศไทยเดินทางเข้ามาจังหวัดเพชรบุรีเพื่อที่จะสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับจังหวัดเพชรบุรีและก็ประเทศไทยได้อย่างเป็นอย่างดีเลยค่ะ
การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในภาคอุตสาหกรรมการผลิตเราจะได้พันธมิตรในการผลิตได้ความรู้ได้ประสบการณ์และสิ่งสำคัญคือได้รายได้เข้ามาสู่ประเทศไทยอย่างมากนี่คือการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยผมอยากให้ประชาคมอาเซียนได้ตระหนักเรื่องนี้อย่างมากเรามาร่วมมือกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของชาวอาเซียน
อาเซียน
หนึ่งวิสัยทัศน์
หนึ่งเอกลักษณ์
หนึ่งประชาคม
ดี สวย จึ้งอ่ะ เอฟค่ะ พร้อมส่งด้วย พิมพ์ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรไปเลยดีกว่า
ข้อมูลส่วนบุคคลควรระวังให้ดี เพราะข้อมูลของคุณอาจเกิดการรั่วไหล
อ้าว แล้วถ้าเป็นการทำธุรกรรมทางการเงินล่ะ ข้อมูลของเราจะเป็นยังไง
ไม่ต้องกังวล มี พี ดี พี เอ คือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเป็นกฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของทุกคน รวมถึงการจัดเก็บข้อมูล และการนำข้อมูลไปใช้โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบ และไม่ได้รับการยินยอมจากเจ้าของข้อมูลเสียก่อน
รู้สิทธิ์ของคุณ
ปกป้องข้อมูลของคุณ
กลับเข้าสู่คนคุยข่าวนะคะคุณผู้ชมค่ะคราวนี้มาดูเรื่องของน้ำดื่มกันบ้างค่ะทางมอกค่ะเตรียมยกระดับคุมเข้มตู้น้ำดื่มนะคะไม่ว่าจะเป็นของทั้งโรงเรียนของทั้งที่สาธารณะนะคะว่าถ้ามีเนี่ยจะต้องผ่านมาตรฐานมอกเท่านั้นเลยนะคะซึ่งเริ่มหนึ่งตุลาคมนี้นะคะถามว่ามีไปทำไมเพื่อสุขภาพของเด็กและเยาวชนนั่นเองค่ะ ตู้น้ำดื่มนะคะมีเกือบทุกที่เลยนะคะโดยเฉพาะโรงเรียนนะคะว่าไปเนี่ยก็จะต้องบอกเลยว่าเรื่องของการยกระดับสุขภาวะของเด็กไทยนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนของคนไทยเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยนะคะโดยเฉพาะในโรงเรียนค่ะในโรงเรียนทั่วประเทศนะคะก็จะมีตู้กดน้ำดื่มนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะต้องปลอดภัยแล้วก็รวมไปถึงของอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆก็จะต้องปลอดภัยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นเป้าหมายของทางรัฐบาลที่ยกระดับในครั้งนี้นะคะซึ่งล่าสุดค่ะนี่ค่ะข้อมูลจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะคะหรือว่าที่รู้จักกันก็คือสมอค่ะคุณผู้ชมเขาอยู่กระทรวงอุตสาหกรรมเขาก็มีการดำเนินการปรับปรุงมาตรฐานตู้น้ำดื่มของโรงเรียนนะคะซึ่งจากปกติเนี่ยมาตรฐานตู้น้ำดื่มในโรงเรียนจะเป็นมาตรฐานทั่วไปก็จะต้องให้เปลี่ยนเป็นมาตรฐานบังคับนะคะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคก็คือเด็กที่ดื่มน้ำประชาชนที่ใช้บุคลากรในโรงเรียนต่างๆแล้วก็ผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานไปเรียนด้วยนะคะก็จะมีการยึดตามมาตรฐานสากล ไอ อี ซี ซึ่งอันนี้นะคะได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติในเรื่องของความปลอดภัยเลยนะคะ ตู้น้ำดื่มนะคะถามว่ามีข้อกำหนดสำคัญอะไรบ้างที่จะต้องเป็นตู้น้ำดื่มที่สามารถนำมาใช้ได้หลังจากที่ออกกฎหมายตรงนี้มานะคะข้อกำหนดที่สำคัญค่ะของตู้น้ำดื่มก็คือหนึ่งค่ะจะต้องมีระบบป้องกันไฟฟ้ารั่วนะคะ ไม่ให้ผู้ใช้งานสัมผัสกับส่วนที่มีไฟฟ้าด้วยนะคะ สัมผัสไม่ได้ ป้องกันไฟฟ้ารั่วด้วย สอง ค่ะ มีระบบป้องกันความชื้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยดน้ำ ระบบป้องกันความชื้นจากละอองฝนนะคะ สาม ค่ะ จะต้องผ่านการทดสอบไฟรั่ว แล้วก็มีการติดตั้งสายดินอย่างถูกวิธีนะคะ ข้อสี่ค่ะ อันนี้นะคะต้องไม่แผ่รังสีที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ มีสลากชัดเจนนะคะ ฉลากจะต้องระบุชัดเจนถึงสินค้า การใช้งานใช้ยังไงประเภทของสินค้าชนิดนั้นเนี่ยมีกำลังไฟฟ้าเท่าไหร่ รุ่นอะไรแบบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีคำเตือนต่างๆ เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ตรวจได้อ่านแล้วก็เช็คอย่างละเอียด แล้วก็ใช้งานได้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ อ่าอันนี้เป็นมาตรฐานนะคะ มาตรฐานตู้น้ำดื่มค่ะ อยู่ภายใต้ข้อกำหนดมอก สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้นะคะ ซึ่งเดิมเป็นมาตรฐานทั่วไปเนาะ แล้วก็ยกระดับขึ้นมาเป็นมาตรฐานบังคับเฉพาะด้านความปลอดภัยนะคะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้งานตู้น้ำดื่มในสถานศึกษาในโรงเรียนในที่สาธารณะที่อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ ซึ่งมาตรฐานตู้น้ำดื่มที่ใช้ครั้งนี้นะคะ ครอบคลุมแค่ตู้น้ำดื่มที่มีแรงดันไฟฟ้าไม่เกินสองร้อยห้าสิบ โวลต์ค่ะ ไม่รวมตู้น้ำดื่มที่ใช้กับ ยานยนต์นะคะ หรือว่าเครื่องบินอันนี้ไม่รวมนะคะ ก็จะเป็นเฉพาะเท่านั้นนะคะ อ่ะคราวนี้ นะคะสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีการเตรียมประกาศให้กับสินค้าอีกสามกลุ่มด้วยกันนะคะ ให้เป็นสินค้าควบคุมค่ะ ที่จะต้องได้รับใบอนุญาตมอก นะคะ ก่อนที่จะจำหน่ายออกไปยังสู่ผู้บริโภคนะคะ ก็จะมีตู้น้ำร้อนน้ำเย็นบริโภค และตู้น้ำเย็นบริโภคนะคะ เฉพาะด้านความปลอดภัย อันนี้ชิ้นที่หนึ่งนะคะ อ่า สินค้าที่หนึ่งนะคะ สองนี่เลยค่ะ เครื่องทอดน้ำมันท่วมนะคะ แล้วก็กระทะทอดที่ปริมาณน้ำมันเนี่ยไม่เกินห้าลิตรนะอันนี้ก็เป็นชิ้นที่สอง ต่อมาค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับดูแลเส้นผม ขน ผิวนะคะ อันนี้จะมีผลบังคับใช้ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม เมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนอีกอันนึงค่ะ ข้อ สี่ เตาอบไมโครเวฟ แล้วก็เตาอบไมโครเวฟร่วมนะคะ สำหรับใช้ในที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็จะมี ข้อกำหนดนะคะ บังคับใช้ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเลื่อนระยะเวลามานิดนึงแต่รวมๆแล้วค่ะก็จะเป็นทั้งหมดสี่แบบด้วยกันนะคะอันนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลค่ะก็เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยแหละค่ะที่ไม่ว่าจะผลิต นะคะปรับตัวให้ปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างถูกต้องนะคะทางด้านสมอเองก็มีการจัดสัมมนาด้วยนะคะเป็นการเตรียมความพร้อมในการยื่นขอใบอนุญาตมอก ให้กับผู้ประกอบการนะคะเพื่อที่จะเน้นในเรื่องของการสร้างความเข้าใจการเตรียมความพร้อมล่วงหน้าก่อนที่มาตรฐานใหม่ตัวนี้ล่ะค่ะจะมีผลบังคับใช้อย่างจริงจังนะคะซึ่งมาตรการที่ออกมานี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยปกป้องผู้บริโภคอย่างเราๆนะคะแต่ก็ยังส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยนะคะที่ผลิตแล้วก็พัฒนาสินค้าเนี่ยผลิตแล้วก็พัฒนาให้ออกมาสอดคล้องกับมาตรฐานสากลที่เขาใช้กันทั่วโลกนะคะแล้วก็ปลอดภัยสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมด้วยนะคะอ่าเป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะกับคนคุยข่าวหมดเวลาแล้วนะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ